นี่คือหนึ่งในการลงโทษที่น่ากลัวที่สุด ชายคนหนึ่งถูกทาสารบางอย่างลงบนแขน ก่อนที่เขาจะถูกบังคับให้สอดมือลงในรูเล็กๆ บนผนังของรถไฟ เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานนัก ความเจ็บกลับกลายเป็นความชา อุณหภูมิภายนอกของรถไฟอยู่ที่ติดลบ 100 องศา มือของเขาถูกแช่ด้วยความหนาวเหน็บจนกลายเป็นน้ำแข็ง เสียงโลหะกระทบแขนดังกังวาน ก่อนที่ค้อนเหล็กขนาดใหญ่จะทุบมันจนแตกกระจาย นี่คือโลกที่หนาวเหน็บอย่างสุดขั้ว หลังจากเหตุการณ์สภาพอากาศล่มสลาย โลกทั้งใบกลายเป็นน้ำแข็ง มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้แค่ในรถไฟ ซึ่งรถไฟขบวนนี้ถูกใช้วิ่งมาแล้ว 17 ปี โดยไม่เคยหยุด และคนรวยก็อาศัยอยู่ในตู้ขบวนหน้าสุด พวกเขาครอบครองอำนาจ มีชีวิตหรูหราไม่ต่างจากอดีต แต่ในขบวนท้ายสุด คนจนอยู่กันอย่างแออัดเหมือนสัตว์ อาหารของพวกเขาคือเศษเหลือจากคนรวย ซึ่งรู้จักกันในชื่อแท่งโปรตีน เพราะไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาจึงกินเพื่อความอยู่รอด แต่ในวันหนึ่ง มีคนค้นพบความลับของมัน ว่าแท่งโปรตีนเหล่านั้นทำมาจากซากแมลงสาบ และคนจนไม่เคยรู้เลยว่าจริง ๆ แล้ว พวกเขากำลังกินอะไรอยู่